สวัสดีครับ ผมศาสนาจารย์ดร.สำราญ หมอกชัยคริสตจักรเยเนซาเรตหนองคาย เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสจัดการอบรม ประกาศ1นำ2พี่น้องที่หนองคายตื่นเต้นมาก แล้วก็ หลายคนก็ เข้ามาร่วม นะครับ เมื่อได้เรียนแล้วก็รู้ว่า เราสามารถนำไปใช้ได้ในการประกาศ มันเป็นวิธีที่ง่ายๆ แล้วก็เป็นวิธีที่สามารถเกิดผลได้ ที่จะทำให้คริสตจักรของพระเจ้านั้นเติบโต ฉะนั้น เป็นสิ่งที่น่ายินดี แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาส นำพี่น้อง เข้าอบรม1นำ2ในครั้งนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการเริ่มต้นและก็จะก้าวต่อไป ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ ก็อยากจะบอกว่า ยอดเยี่ยมครับ ดีมากครับ สวัสดีครับ
บัญชา หนึ่งนำสองมาเด้อพี่น้องให้พ้องเพื่อนในแดนอีสานได้รู้ความจริงและรอดนำกันทั่วแผ่นดินอีสานทั้ง22 ล้านคน